มันกว้างมากนะครับตั้งแต่ 55 ถึง 75% นะครับเอ๊ะแล้วคราวนี้เราจะปั่นตรงไหนดี
วันนี้ออกมาปั่นข้างนอกนะครับ เจอพรรคพวกด้วย บอสแท็กซีพีดี เดี๋ยววันนี้เราจะคุยกันเรื่อง วิธีการปั่นด้วยหัวใจเอนดูราน ปั่นยังไง เดี๋ยวปั่นเสร็จแล้วไปดูกันครับ
โอเคผ่านไปสำหรับการปั่นจักรยานวันนี้นะครับอย่างที่ผมเกริ่นนำไว้นะครับเดี๋ยววันนี้ผมจะมาคุยกันถึงเรื่องวิธีการปั่นจักรยานที่หัวใจ endurance หัวใจ endurance นะครับก็คือว่าเป็นค่าหัวใจที่เขาเรียกว่าเป็น aerobic threshold นะครับก็คือว่าเป็นค่าหัวใจที่เราเอาไว้ฝึกซ้อมในการปั่น endurance นะครับเพราะว่าในการปั่น endurance เนี่ยเราทราบกันดีอยู่แล้วนะครับใครๆก็บอกว่าปั่นโซน1โซน2นะครับซึ่งไอโซน2เนี่ยครับโซน2เนี่ยมันกว้างมากนะครับคือถ้าเราใช้ค่า LTHR นะครับก็คือ lactate threshold HR เนี่ยค่าโซนของโซน2เนี่ยมันกว้างมากนะครับตั้งแต่ 55 ถึง 75% นะครับเอ๊ะแล้วคราวนี้เราจะปั่นตรงไหนดีคราวนี้โค้ชโจฟริวนะครับเขาก็เลยได้คิดนะครับว่าเอ๊ะแล้วเราจะปั่นตรงไหนดีนะครับเขาก็บอกว่าถ้าสมมุติว่าเราใช้ค่า maximum heart rate นะครับก็คืออยู่ที่ประมาณ 65% ของ heart rate นะครับหรือนะครับถ้าเราใช้ค่า FTHR นะครับ FTHR เนี่ยมาจากไหนก็คือว่าค่าหัวใจนะครับที่เราได้มาจากการหาค่า FTP นั่นเองนะครับซึ่งเมื่อวันเสาร์ที่แล้วนะครับผมได้ทำการทดสอบหาค่า FTP นะครับเป็นเวลา 20 นาทีนะครับผมก็เอาไอหัวใจเฉลี่ยนะครับช่วงที่ได้จากการทดสอบนั้นนะใน 20 นาทีเนี่ยเอามา หักออก 5% นะครับพอหักออก 5% ปุ๊บเนี่ยครับผมก็จะได้ค่าหัวใจ FTHR ของผมนะครับหรือว่าเราตีต่างนะครับว่าคล้ายๆกับ LTHR คล้ายๆแต่ไม่เหมือนนะครับก็แค่เอามาก้อมแก้มใจกันได้เฉยๆนะครับโอเคคราวนี้เนี่ยผมได้ค่า FTHR มานะครับที่ประมาณ160 ครั้งต่อนาทีนะครับเพราะนั้นเนี่ยผมก็เอา160 ตั้งนะครับแล้วก็ลบ30นะครับผมก็จะได้ค่าหัวใจ endurance ที่ผมจะเอามาปั่นเวลาที่ซ้อม endurance ก็คือ130 ครั้งต่อนาทีนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ว่าผมจะปั่นในบ้านหรือปั่นนอกบ้านนะครับผมก็ fix หัวใจไว้เลยครับที่ประมาณ130 ครั้งต่อนาทีบวกลบนะครับเพราะว่าเวลาบางทีเนี่ยถ้าเราออกไปปั่นข้างนอกนะครับบางทีมีขึ้นเนินลงเนินนะครับเวลาลงเนินหัวใจก็อาจจะลงต่ำไปกว่า130นะครับเพราะมันสบายนะครับเวลาขึ้นเนินเนี่ยมันอาจจะบวกสูงขึ้นไปบ้างไม่เป็นไรนะครับหยวนๆนะครับแต่ว่าเวลาที่ทางปกติเนี่ยเราก็พยายามให้มันได้ที่130 ครั้งนะครับทำไมผมใช้หัวใจเป็นตัวตั้งผมก็ใช้ power meter ทำไมผมไม่ใช้วัตต์เป็นตัวตั้งนะครับเพราะว่าวัตต์เนี่ยมันขึ้นลงตามสภาพเส้นทางที่เราปั่นไปนะครับ ทางขึ้นเนินวัตต์ก็ขึ้นทางลงเนินวัตต์ก็ตกเพราะนั้นเนี่ยมันแบบว่าเอานิ่งลำบากนะครับแต่หัวใจเราเนี่ยเราคุมให้มันนิ่งๆได้นะครับซึ่งอัตราการเต้นของหัวใจไม่ได้แปลว่าเราฟิตขนาดไหนนะครับอัตราการเต้นของหัวใจหมายความว่าเราเหนื่อยแค่ไหนเท่านั้นเองนะครับหัวใจเต้นเร็วเราก็เหนื่อยมากหัวใจเต้นช้าเราก็เหนื่อยน้อยนะครับแต่มันไม่ได้หมายความว่าเราจะออกแรงได้มากหรือน้อย นะครับต่างกันนะครับส่วนวัตต์ค่ากำลังนะครับก็คือว่าเราฟิตแค่ไหน ค่ากำลังมันก็มากหรือน้อยตามความฟิตของเราอย่างผมเนี่ยสมมุติว่าผมปั่นหัวใจ130 ครั้งต่อนาทีเนี่ยปั่นช่วงนี้ผมอาจจะเรียกว่า2ชั่วโมงอาจจะได้แรงสมมุตินะครับว่าเฉลี่ย100วัตต์นะครับแล้วต่อไปผมฟิตขึ้นนะครับหัวใจเท่าเดิมนะครับผมอาจจะออกแรงได้เฉลี่ย120วัตต์อะไรแบบนี้นะครับก็คือนี่แหละครับเป็นการที่ว่าเราฟิตหัวใจแต่เพื่อดูว่าเราเนี่ย ฟิตขึ้นหรือฟิตน้อยลงได้เรียกว่าเป็นการที่ทำให้การซ้อมจักรยานของเราเนี่ยเรียกว่าซ้อมได้ง่ายขึ้นแล้วก็มีประสิทธิภาพมากขึ้นนะครับเพราะว่าเราไม่ต้องมานั่งกังวลนะครับว่าโอ้หัวเสียวัดขึ้นวัดลงนะครับเครียดนะครับ อันเนี้ยก็เป็นหนึ่งในเทคนิคนะครับโดยการซ้อมโดยการใช้หัวใจ endurance โอเค คราวนี้มาช่วงตอบคำถามจากทางบ้านนะครับ คำถามจากคุณคิมคี C7 นะ <laughs> สอบถามเข้ามาว่าเวลาที่เราแข่งเสือภูเขาทางเรียบเนี่ยเราสามารถติดตั้ง bar end ได้หรือเปล่านะครับก่อนอื่นต้องกล่าวถึง bar end ก่อนนะครับหลายๆท่านอาจจะไม่รู้จักนะว่า bar end คืออะไร bar end ก็คือเป็นอุปกรณ์นะครับที่เราเอามาติดตั้งไว้ที่ ปลายแฮนด์ของเสือภูเขานะครับผมเพราะว่าเสือภูเขาเนี่ยถ้าแฮนด์มันก็ปกติมันก็เป็นตรงๆใช่ไหมครับแต่ว่าไอ้ตัว bar end เนี่ยมันจะเหมือนแบบว่าเราเอาเขาวัวเขาควายเนี่ยมาติดเอาไว้นะครับมันช่วยอะไรนะครับเวลาที่เราปั่นจักรยานเสือภูเขาไปเนี่ยสมมุติว่าเราปั่นไปนานๆอยู่เนี่ยมันก็เมื่อยครับเราก็มีที่เปลี่ยน สามารถไปจับที่ bar end แทนบ้างเป็นการผ่อนคลายอิริยาบถนะครับหรือนะครับเวลาที่เราเรียกว่าจะโยกขึ้นเนินนะครับ เราเลื่อนมือไปจับที่ bar end เนี่ยมันจะช่วยให้ทำให้สามารถเรียกว่าการยืนโยกขึ้นเนินของเราเนี่ยเรียกว่าถนัดมากขึ้นนั่นเองนะครับซึ่งสมัยที่ผมยังปั่นเสือภูเขาอยู่เมื่อ30 ปีที่แล้วนะผมก็เคยนะครับเคยเอา bar end มาติดตั้งเหมือนกันสมัยก่อนเนี่ยมันเป็นอะไรที่ว่าคือมันต้องมีแล้วมันเท่นะเพราะมันเหมือนแบบว่ามีเขางอกออกมาจากจักรยานแล้วมันดูเท่มากนะแต่ช่วงหลังนี่นะครับก็คือว่าเรียกว่าความนิยมก็หายไปนะเพราะว่านะครับเวลาที่เราไปขี่เสือภูเขาใน track ในป่านะครับการที่มี bar end เนี่ยบางครั้งนะครับ bar end เนี่ยมันจะไปเกี่ยวกับกิ่งไม้ อาจจะทำให้เกิดอันตรายเวลาที่เราปั่นเสือภูเขาใน track ได้นะครับเนี่ยครับมันก็อาจจะทำให้ความนิยมของตัว bar end เนี่ยตกลงไปนะครับผมโอเคคราวนี้มาถึงเรื่องที่ว่าเราจะใช้ไปแข่งในเสือภูเขาทางเรียบได้หรือไม่นะครับทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับคุณเยสเทโนวานะครับได้กรุณาช่วยมาตอบให้แล้วนะครับว่าคือตามกฎของ UCI เองนะครับเขาไม่ได้ห้ามนะครับเขาห้ามแค่ว่าเสือภูเขาห้ามเอาแฮนด์เสือหมอบแล้วก็ห้ามติดตั้ง aero bar นะครับ เพราะว่าอันนี้คือกฎของ UCI นะครับแล้วผมก็ลองไปหาในกฎของสมาคมจักรยานนะครับเขาก็ไม่ได้มีบอกนะครับว่าห้ามติดตั้ง bar end นะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับเราก็จะต้องเพื่อความชัวร์นะครับ เราจะต้องไปสอบถามผู้จัดงานอีกครั้งนะครับเพื่อความชัวร์นะครับเพราะว่าต้องสอบถามก่อนนะครับเดี๋ยวเกิดแข่งไปแล้วเดี๋ยวเกิดมีการประท้วงทีหลังขึ้นมานะครับเดี๋ยวจะมีปัญหานะครับเพราะนั้นเนี่ยเราสอบถามซะก่อนเพื่อความมั่นใจครับผม สำหรับคลิปนี้นะครับขอแนะนำผลิตภัณฑ์จากโมทิฟนะครับเป็นน้ำมันหยอดโซ่นะครับเป็นสูตรเปียกนะครับผมทำไมเราถึงจะต้องใช้สูตรเปียกนะครับเพราะว่าสูตรเปียกเนี่ยเหมาะสำหรับในช่วงที่ฝนตกเยอะๆนะช่วงนี้ฝนตกบ่อยนะครับเพราะนั้นเวลาถ้าเราแบบจะต้องปั่นจักรยานแล้วมีการแบบไปลุยฝนลุยน้ำบ่อยๆนะครับเราก็ใช้น้ำมันหยอดโซ่ที่เป็นสูตรเปียกสูตรเวทเนี่ยนะครับมันต่างจากสูตรแห้งยังไงนะครับสูตรเปียกเนี่ยจะถูกน้ำล้างออกยากกว่าแบบแห้งนะครับผมอันนี้ก็จะเป็น ความแตกต่างนะครับว่ามีเวทกับดรายนะครับแล้วมันต่างกันยังไงนะครับส่วนว่า การจับของฝุ่นนะครับ สูตรเปียกเนี่ยจะจับง่ายกว่าสูตรแห้งนิดหนึ่งนะอันนี้นะครับมันมีความแตกต่างข้อดีข้อเสียต่างกันไป ต้องเลือกใช้ให้เหมาะสมนะครับ ซึ่งผลิตภัณฑ์ตัวนี้นะครับของ Motif เนี่ยจากประเทศเนเธอร์แลนด์นะครับ มีจำหน่ายในร้าน Training with Jack นะครับ ทั้งใน Shopee และ Lazada สามารถเข้าไปเลือกซื้อหามาใช้งานกันได้นะครับ ผลิตภัณฑ์ทุกชิ้นที่ผมขายในร้าน ผมทดสอบและใช้งานเองนะครับผม โอเคสำหรับคลิปนี้เท่านี้ถ้าเพื่อนๆเพิ่งเข้ามาเจอช่อง Training with Jack นะครับ รบกวนฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดสั่นกระดิ่งเอาไว้ด้วยนะครับ เวลาที่มีคลิปใหม่ๆจะได้ติดตามได้อย่างทันทีสำหรับคลิปนี้เท่านี้ สวัสดีครับ